สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ Gift2kids ก็พามารีวิวรถเหล็กกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Kaido House Mini GT นะครับ เป็น number ที่ 016 นะครับ เป็น Datsun 510 Pro Street Grreddy นะครับ นี่เป็นเจ้า Datsun คันเดิม แต่เป็นของ Grreddy นะครับคันนี้ ที่ด้านข้างกล่องก็จะมีโลโก้ของ Grreddy นะครับ นี่นะครับ ข้างหลังก็จะบอก detail ต่างๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้ารถข้างในกันดีกว่านะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเจ้า Datsun 510 Pro Street Grreddy นะครับ นี่ มาดูที่สีหลักของตัวรถนะครับ สีหลักของตัวรถจะเป็นสีขาวนะครับ เป็นสีขาวที่มีความออกแบบประกายมุกๆเลยนะครับ นี่มีความเป็นแบบมุกๆเลย สวยงามมากนะครับ มาดูที่ใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องก็จะเป็นสีลุ้งๆเลยนะครับ สไตล์ของ KaidoHouse นี่แล้วก็มี detail รายละเอียดบอกนะครับ ว่าเป็น 1971 Datsun 510 Made in China นะครับ มาดูที่ด้านหน้า ด้านหน้าคันนี้ก็จะเหมือนกับที่เราเคยรีวิวกันไปนะครับ ของเจ้า 510 Pro Street ก็จะเป็นแบบนี้เลยไฟหน้าคู่เป็นพลาสติกใสนะครับ มีแต้มสีไฟเลี้ยวมาให้ แล้วก็มีนี่ตัวลิ้นล่างมาให้นะครับ เป็นสไตล์วินเทจ ก็มีกันชนหน้าเป็นแบบสีโครเมียมมาให้นะครับ เป็นสีโครเมียมเลย ที่ด้านข้างตรงนี้ก็จะมีแต้มสีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Datsun นี่มีท่อยื่นออกมาจากด้านข้างนี้โหดๆ นี่แล้วก็มีโลโก้ของ Grreddy ที่ตรงด้านท้ายแบบนี้เลยนะครับ มาดูที่ด้านท้าย ด้านท้ายนะครับ ไฟก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นไฟท้ายพลาสติกนะครับทำสีแดง นี่มีป้ายทะเบียนสีฟ้ามาให้นะครับ แล้วก็กันชนจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ แล้วก็สไตล์ของ KaidoHouse นี่สปอยเลอร์ สีเงินยื่นออกมาแบบนี้เลยนี่มีโลโก้ของ Grreddy ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ยื่นออกมาแบบ โหด แล้วก็ที่กระจกด้านข้างตรงนี้ก็จะมีโลโก้ของ KaidoHouse นะครับ กระจกด้านหลังนี่มีเขียนว่า Boost Brigade นะครับ ไอ้ Boost Brigade นี่จะเป็นเหมือนแบบ แบรนด์เกี่ยวกับของแต่งรถซิ่งเสื้อผ้าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ที่กระจกหน้าก็มีโลโก้ของ KaidoHouse นะครับ คันนี้ก็เหมือนเดิมสามารถเปิดฝากระโปรงหน้าได้ นี่นะครับ ฝากระโปรงหน้าเปิดมาก็เห็นห้องเครื่องทำสีเป็นสีฟ้ามาให้สวยงามนะครับที่ ฝาห้องเครื่องก็มีโลโก้ของ Grreddy นะครับ detail สวยงามชัดเจนเหมือนเดิม นี่แล้วก็กระจกใสรอบด้านนะครับมองเห็นภายในชัดเจนนี่เห็นพวงมาลัยชุดเกียร์นะครับเบาะ นี่เบาะคันนี้เป็นเบาะแบบสีขาวนะครับเบาะซิ่งสีขาวตัดกับภายในสีดำแล้วก็มี roll bar สีขาวมาด้วย สวยงามเหมือนเดิมนะครับมาดูที่ล้อนะครับ คันนี้ล้อเป็นลายบวก เป็นลายบวกแบบวินเทจเป็นสีทองนะครับแล้วก็ มีขอบสีเงิน คันนี้ก็เป็นล้อยางทั้งหน้าหลังเลยนะครับ ข้างหลังก็จะแบบอมไปในซุ้มล้อโหลดเตี้ยๆ โหลดเตี้ยๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเจ้า KaidoHouse MINI GT 510 Pro Street Grreddy คันนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage Gift2kids หรือว่า IG Gift2kids หรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ LINE @gift2kids นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการรีวิวแกะกล่องรถมารีวิวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดเรามีรถคันใหม่มารีวิวให้ดูกันก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับวันนี้ Gift2kids ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ